สำหรับคอกาแฟอย่างเรา ไอเทมที่ควรมีในบ้านเลยคือ เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ เพราะใช้งานง่าย ชงเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการ ไม่จำเป็นต้องตากแดดร้อนออกไปข้างนอกเพื่อซื้อกาแฟ แถมยังได้กาแฟที่หอม สดใหม่ และน่าทานอีกด้วย ในวิดีโอนี้เราคัดมาให้เพื่อนๆกับ 3 แบรนด์เครื่องชงกาแฟที่ใช้ง่าย ราคาจับต้องได้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ 1. Nespresso Vertuo Next Premium Black เป็นแบรนด์ที่ทุกคนต้องเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแน่นอน โดยเครื่องนี้จะใช้ระบบจดจำบาร์โค้ดและระบบการสกัดที่ได้รับสิทธิบัตรในการสร้างสรรค์กาแฟ ใช้เวลาอุ่นเครื่องเพียงแค่ 30 วินาที สกัดกาแฟด้วยเทคโนโลยี Centrifugation ทำให้เกิดฟองกาแฟเครมาอันเนียนนุ่ม เพียงกดแค่ปุ่มเดียว ก็ได้กาแฟที่อร่อยแล้ว แถมส่วนหัวของเครื่องสามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายดาย และจัดวางถังน้ำขนาด 1 ลิตรได้อย่างสะดวกด้วย แถมเครื่องนี้ยังมีโหมดประหยัดพลังงานหลังจากเปิดใช้งานไปแล้ว 2 นาที และจะปิดเครื่องเองอัตโนมัติหลังจากใช้งานไปแล้ว 9 นาที แถมยังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย ตัวนี้มีประกันสินค้า 2 ปี ในราคาเพียง 10,500 บาท 2. Duchess รุ่น CM1480 เป็นเครื่องชงกาแฟ Home use กึ่ง Professional เหมาะมากสำหรับชงดื่มเองที่บ้าน หรือเปิดร้าน แรงดัน 20 บาร์ ชงต่อเนื่องได้ 5-7 แก้ว วันละ 50-70 แก้วกันเลยทีเดียว สามารถสตรีมนมได้ จุถังน้ำขนาด 2.2 ลิตร อุปกรณ์ครบครัน มาพร้อมทั้งก้านชง บาสเกต เทมเปอร์พลาสติก และช้อนตัก ครบจบในเครื่องเดียว ในราคาเพียง 7,890 บาท แถมยังมีรับประกันสินค้าให้ 1 ปีเต็มอีกด้วย และมากันที่ตัวสุดท้ายกับ Xiaomi Mijia Scishare ตัวเครื่องผลิตแรงดันสกัด 19 บาร์ เพื่อดึงรสชาติของกาแฟ สามารถตั้งค่าความเข้มข้นได้ถึง 9 ระดับ ที่ช่วยให้คุณสามารถปรับแต่งรสชาติได้ตามต้องการ ใช้งานง่าย รวดเร็ว ใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาที ถาดรองสามารถปรับระดับความสูง ให้รองรับถ้วยได้ทุกขนาด อะแดปเตอร์ก็ปลอดภัย สามารถใช้ได้กับทุกประเทศ เครื่องนี้ราคาเพียง 4,790 บาท และมีรับประกันให้ถึง 6 เดือนเลยด้วย สำหรับใครที่ถูกใจเครื่องไหน แล้วอยากจะสั่งซื้อ หรืออยากดูรีวิวเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอได้เลย